ครับ Aworchannel นะครับผม วันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ถึงการทำ YouTube นะครับผมจริงๆผมเคยมีเปิดช่อง YouTube เมื่อหลายปีก่อนแล้วนะครับเปิดทิ้งไว้แต่ว่าไม่ได้ลงอะไรเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าพอเริ่มมีงานยุ่งหรือมีอะไรก็เลยทิ้งร้างไปเลยเพิ่งมาเมื่อปีหกห้านะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่หันกลับมาเริ่ม โพสต์แล้วก็ลงคลิปอย่างค่อนข้างจริงจังนะครับ เพราะว่า ปีหกห้านี้เริ่มมีเวลาว่างครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ออกไปท่องเที่ยวแล้วเราก็มีความคิดว่าเราอยากเอาประสบการณ์ที่เราได้ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเอาบันทึกเป็นความทรงจำนะครับให้ตัวเองสามารถกลับมาย้อนดูได้แล้วก็ให้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็สถานที่แล้วก็วิธีการไปเที่ยวของแต่ละที่เนี่ยให้พี่ๆน้องๆได้รับชมด้วยด้วยกันไปนะครับผม ก็มีคำถามในใจด้วยแหละว่าเอออายุก็เยอะแล้ว สวแล้วแล้วมาคิดทำ YouTube เนี่ยคิดว่าจะมีใครมาดูเหรอใครเขาจะมาติดตามอะไรเงี้ยนะครับก็ท้อแท้เหมือนกันนะครับว่าเออเราคิดถูกหรือเปล่าแต่ว่าเอาเมื่อเป็นความสุขคิดว่าเป็นความสุขของเราอะนะครับเรามีจุดประสงค์ก็คือเราอยากเก็บประสบการณ์ชีวิตบันทึกเอาไว้ใน YouTube นะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้แบ่งปันถ้ามีเรื่องอะไรที่เป็นความรู้สาระก็อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยเผื่อว่าคนอื่นเขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้เราก็อยากแชร์อยากให้มันมีประโยชน์กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่แรกๆที่เริ่มทำก็เรียกว่า หืดขึ้นคอเลยนะเหนื่อยเหนื่อยมากเลย
หลังจากที่พอเริ่มถ่ายคลิปจริงๆก็มีปัญหา เรียกว่าสารพัดเลยนะครับที่ที่เจอ อย่างแรกเลยก็คืออุปกรณ์ก็ไม่มีมีมือถือ ซึ่งก็ไม่มีระบบกันสั่นนะครับเป็นมือมือถือเอ่อใช้ทั่วไปนี่แหละครับผมสเปคปกตินะครับถึงต่ำ <laughs> แล้วก็โปรแกรมที่ต้องใช้ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จัก เราก็รู้แค่ตัวอะไรนะ KineMaster เหรอไอตัวนั้นอะที่ใช้ในมือถือนะอันนั้นคือที่ตัวที่เคยใช้นะครับแล้วก็มีอะไรนะที่เคยใช้ใน คอมพิวเตอร์ก็เป็น Windows Maker ซึ่งพวกนี้ก็เป็นของเก่าๆแล้วทั้งนั้นนะครับผมตอนหลังก็เลยเอาไปลองเอาเวอร์ชั่นทดลองใช้เราก็ไปลองใช้ดู แล้วก็ตัดต่อ ตามบุญตามกรรมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าดีว่ามันมีความชอบนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากความชอบจริงๆถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าลำบากอยู่นะครับเพราะว่าไหนจะเรื่องการถ่ายเก็บ footage ที่ที่ต้องออกไปข้างนอกที่ต้องไปหาถ่ายแล้วก็มีการทำเขาเรียกเป็นสคริปต์เนาะว่าต้องอันนี้ก่อนอันนี้หลังแล้วก็จับมา mix ตัดต่อรวมกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหค่อนค่อนข้างแบบว่าหืดขึ้นคออย่างที่คิดจริงๆครับผม แล้วก็หลังจากที่ เอามือถือไปทำคลิปได้อยู่สักพักหนึ่งภาพสั่นเขาเรียกสั่นแบบว่ามันไม่มีกันสั่นเนี่ยมันภาพมันเราดูดูไปเนี่ย แทบจะอ้วกเลยนะมันมันคลื่นไส้อะครับภาพมันมันไม่มีตัวที่ช่วยกันสั่นไงถ้าใครเคยดูวิดีโอที่ไม่มีกันสั่นนี่นะครับดูไปสักพักหนึ่งเวียนหัวหลังจากนั้นก็เลยนึกขึ้นได้มันมีกล้องที่ผมติดบ้านไว้แต่ว่าไม่ได้ออกมาใช้เพราะปกติมันเน้นไปเรื่องการถ่ายรูปเนาะมันไม่ได้มาเพื่อการถ่ายวิดีโอซึ่งตัวนั้นก็คือเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้คือ Fuji เอ็กซ์ เอ สาม นะครับผม ตัว เอ็กซ์ เอ สาม เนี่ยจริงๆเนี่ยจุดประสงค์ไว้เพื่อถ่ายรูปนะครับผมอันนี้เป็น mirrorless นะครับผม mirrorless เอ็กซ์ เอ สาม ของ Fuji เนี่ยแล้วก็มันไม่มีกันสั่นนะครับก็เลยเป็นที่มาของอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับผม ก็คือนี่ครับผม Zhiyun Crane เอ็ม สอง นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวกันสั่นโดยเฉพาะเลยนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็ ทีแรกคิดว่าโอเคละจบละมีตัวกันสั่นนี้ กับตัว เอ็กซ์ เอ สาม โอเคละทีนี้เราจะสามารถไปถ่าย ได้ทุกที่ในโลก <laughs> แต่ว่าเอาเอาเข้าจริงนะครับผม เอ่อมันก็เป็นความทุกข์ระทมอีกแบบ <laughs> คือเอากล้องกล้องครึ่งโลกับตัว กันสั่นอีกครึ่งโลรวมกันเป็นหนึ่งกิโลเนี่ยนะแล้วก็ต้องยกถ่ายอย่างนี้นะครับผม ปุ๊บนะครับผม อ่าโอเคครับผมสักพักหนึ่งก็เลยกล้ามกล้ามก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ <laughs> แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ ชุดกล้องตัวเนี้ยมันโอเคนะมันเหมาะสมอยู่แต่ว่าการเข้าไปในสถานที่บางสถานที่เนี่ยการที่เรามีชุดเนี้ย เข้าไปนะครับผมสร้างความแตกตื่นให้ฝูงชนพอสมควร <laughs> เขาเขาก็แตกตื่นเราก็เขินนะเอาเอาตรงๆนะเราก็เขินนะเพราะตอนตอนเริ่มเริ่มทำเนี่ยหน้าหน้ายังบางอยู่ครับค่อนข้างบางไปถ่ายเก็บฟุตเทจนี่ก็ค่อนค่อนข้างเขินๆอยู่เหมือนกันนะครับบางถ่ายไป <laughs> ฉันถ่ายไปเรื่อยๆฉันไม่สบตาใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าตัวนี้คิดว่ามันจะจบใช่ไหมครับผม ผมว่าผมที่ผมเล่าๆมาเนี่ยเป็นปัญหาที่คนที่ทำคลิป เจอเหมือนผมมาน่าจะทั้งนั้นเลยนะครับผมเขาเรียกว่าต้องลองถูกลองผิดอ่ะเนาะ ก็คือปัญหาหลังจากที่มีชุดนี้แล้วก็คืออะไรรู้ไหมฮะเสียง ปัญหาของของการทำคลิปก็คือเสียงนี่เขาแทบเรียกว่าเป็นหัวใจของคลิปได้เลยนะครับคือว่าภาพเราอาจจะมีคุณภาพไม่ perfect หรือว่าไม่สมบูรณ์แบบแต่ถ้าเสียงฟังไม่ออกไม่รู้ว่าพูดอะไร จบข่าวเลยครับจริงๆครับผมเพราะว่าเรื่องเสียงเนี่ยมันเป็นหัวใจเลยนะเพราะว่าคนที่รับชมอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาจ้องจอตลอดเวลาเนี่ยหันไปทำงานไปทำนู่นทำนี่ไม่ตัดการปฏิสัมพันธ์กับกับคลิปใช่ไหมครับยังมีเสียงดึงไว้อยู่ก็จะสามารถว่าเออสักพักหนึ่งเสร็จงานก็หันกลับมาดูจอดูอะไรอย่างนี้นะครับกลายเป็นที่มานะครับผมที่งอกขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง <laughs> อยู่อยู่อยู่นี่เองครับผมนี่ <laughs> ตรงนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยเรื่องเสียงนะครับ ก็คือตัว Wireless นะครับ ตัว GoTo นะครับของ Rode นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เรียกว่า ลงทุนแล้วคุ้มค่ากับเรื่องเสียงจริงๆครับ เพราะว่าตัว GoTo เนี่ยสเปคสามารถจะเชื่อมต่อระยะห่างโดยไม่ต้องมีสายนะฮะอันนี้ Wireless เป็นทุกอันอยู่แล้ว แต่จุดเด่นและจุดแข็งของตัว GoTo ก็คือสามารถเมมนะครับ record ด้วยตัวมันเอง ซึ่งเราสมมติว่าสัญญาณขาดหายหรือไปอยู่ในจุดที่มันมีสัญญาณรบกวนเยอะอย่างเงี้ย GoTo สามารถบันทึกเก็บต่างหากในตัวเอง โดยที่เราตั้งค่าให้มันบันทึกเนี่ยในนี้นะครับผม คือถ้าตัวตัวที่รับอยู่ที่ติดไว้ที่เหนือกล้องน่ะ มีปัญหาส่งกันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย เราสามารถดึงไฟล์จากตัวเนี้ยเอาไปใช้แทนได้เลยนะครับผม ก็เรียกว่าเส้นทางของการทำคลิปมันมันค่อยๆงอกครับ <laughs> อุปกรณ์ อุปกรณ์แล้วก็อะไรมันก็ค่อยๆงอกขึ้นมาครับผมเนี่ยครับผมก็ลองถูกลองผิดนะครับ บางอย่างก็ซื้อใหม่บางอย่างก็เป็นของที่ติดบ้านอยู่แล้วนะครับผม คือถ้าไม่มีมันก็ไม่ไม่ work อ่ะมันทำให้ ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการอ่ะมันไม่สมบูรณ์อย่างที่เราต้องการอ่ะเราเราก็อยากให้มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ผู้ชมได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็ อะไรล่ะมีมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสรุปนะครับผมหลังจากที่ผมทำ YouTube เนี่ยมาได้เกือบปีเหมือนกันนะครับผมถ้าเริ่มจากปี หกห้า มาถึงวันนี้นะครับการจัดลำดับของเรื่องนี้เข้าไปผนวกกับชีวิตประจำวันนะครับมันก็ดูกลมกลืนขึ้นนะครับกว่าช่วงแรกนะครับเพราะช่วงแรกเนี่ยการไม่ว่าจะไปการไปเที่ยวหรือไปการไปกินอะไรที่ต้องมีการเก็บ footage นี่ช่วงแรกๆมันก็ดู ขลุกขลักนะครับผมไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรล่ะเหมือนชีวิตปกติเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากที่เราทำมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันเริ่มกลมกลืนขึ้นนะครับเราไม่ได้ fix ว่าเราต้องเอ่อไปจริงจังกับการเก็บ footage อะไรมากมายนะครับพอเรารู้ step ของมันปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าช่วงเวลาช่วงนี้นะเราก็เก็บสักนิดสักหน่อยตรงนั้นสักนิดสักหน่อยมันก็จะไม่กระกระทบกระเทือนกับการเที่ยวแล้วก็การกินอยู่อะไรของเรานะครับ ช่วงแรกก็ยอมรับว่า มันมันน่าหงุดหงิด <laughs> แต่ช่วงหลังมาพอมันกลมกลืนแล้วมันเหมือนกับมันคล่องอ่ะมันจะคล่องขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้สำหรับคนที่เริ่มคิดจะมาทำคลิป YouTube นะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อายุมากอายุน้อยเพศหญิงเพศชายนะครับก็ยกตัวอย่างผมก็ เป็นตัวแทนของคนสูงวัย <laughs> นะครับว่าก็ยังสามารถทำได้เรียนรู้ได้นะครับก็ไม่มันจะมีคิดว่าถ้าจะมีปัญหากับ คนที่ไม่ชำนาญเทคโนโลยีจริงๆ ควรจะเป็นเรื่องของการตัดต่อนะครับ ตรงนั้นน่าจะสร้างปัญหาได้พอสมควรนะครับ แต่อะไรก็ไม่เกินการเรียนรู้นะครับผม ก็โอเคครับผม ก็มาส่งกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้รอชมคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ